และก็การกระทำของเรา เมื่อเราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น เราก็ต้องเปลี่ยนที่ความคิดคำพูดการกระทำชีวิตเราก็จะได้เปลี่ยนและมีความสุขและความสำเร็จเพิ่มมากขึ้นนั่นเองก็ฝากให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านนะปีใหม่พศใหม่ เปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม มณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวะ
เห็นไหม ดังๆนะสุดพลังเลยเจ้านายอยู่ตรงนี้จะได้ชื่นใจอ้าวหนึ่งสองสามไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้ไม่ได้ยินเลย I cannot hear you. Make it louder, alright? I cannot hear you. เอาหนึ่งสองสามเอาเย่หน่อยสิเย่หน่อยสิจำได้ไหมเวลาที่เราบอกว่า Thailand มันต้องลงท้ายด้วยคำว่าอะไร เย่ใช่ไหมโอเค Thailand ไม่ใช่ When I say Thailand you said yes โอเคเอาใหม่ครับ Thailand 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 โอเค thank you. คิวเดิมคิวเดิมจำหน้ากันได้คิวเดิมครับคิวเดิมมาครับเป่ากบครับเป่ากบ เอามามาแล้วแกเป่ากบให้เขาดูเขาสนใจโอ้เส้นมีคนเส้นอย่างนี้เลยเอาใครยังไม่ได้รับของไปรับของต่อเดี๋ยวต่อต่อใครจะแข่งวิ่งแข่งมาเลย
เอสามได้แต้มสี่หนึ่งเอสามได้แต้มห้าหนึ่งเอสองได้แต้ม สองห้า
กลับจากแนวรบมาพบบาดเชิญน้องนางจะเดินเข้าประตูวิวาห์หัวใจทหารชายแดนเย็นชาเหมือนโดนฟ้าผ่าลงมากลางใจไม่เคยนึกฝันว่าวันที่กลับน้องจะเตรียมต้อนรับด้วยความห่วงใยจากการกินดองเตรียมฉลองชัยแล้วเชิญพี่ไปเป็นเกียรติในงานชุดนางวางปืนซึ่งในองค์
สุดนางวางปืนสะอื้นในอกน้ำตาไหลตกท่วมอกทหารสู้ศึกชายแดนหลายปีเดินงานลบมาแลกลายไม่เคยแพ้ใครสนามรบชายแดนในดงควันปืนพี่ยังอยากยืนไม่เกรงหน้าใดปราบมาทั่วทิศป้องสิทธิ์ของไทยไม่เคยพ่ายใครในแดนสงคราม ทำไม ใจรักพี่ เออเออเออมันหัวลานใครละหัวหน้าบาท
แต่แล้วทำไมสนามใจรักพี่รักมากี่ปีต้องมีความน้ำขาดสุดหัวใจแทรกแซงคุกคามความเพิ่งที่จากยังชิงรักไป สองมือให้ป้องกันชาติแต่ใจบางอาจป้องกันหัวใจ ที่เคยมีใจ
สงครามใจ ไม่ใช่ กระสุนปืนกลพี่ทนสู้ตายหมดทางแก้ไขสู้แต่เสียเนื้อต้องล้างน้ำตาทุกคราวันเชิญเพราะไม่กล้าเดินช่วยงาม
เธอเธอน้องเธอน้องที่ต้องยิ่งใหญ่หาฉันผู้นี้ แค่ฝันสนาม อายน้องทุกขา แค่น้อง
แค่ น้องเขา บ่มี มือ มีโอกาสได้จอยกัน
จอยกัน
ระหว่างหามต้นก็ไม่โยกเยกนะฮะ
กองเชียร์ ไปนั่งแข่งกับทอไปนั่ง
ที่ใด ก็มันไป
ไปของเขา
บ่อยครั้ง ผิดหวังไม่อยากจะบอก มีทุกข์มากมายกายกองปวดสมองหัวใจลอยลอย
เธอเป็นละคนนี้บ่อยเธอเป็นละคนนี้บ่ได้ใจร้อยคือไม่เคยลองให้น้องเจ็บปวดปวดลาว
อย่าเพิ่งดึงครับอย่าเพิ่งดึงครับจนกว่ากรรมการจะบอกให้ดึงนะครับ
สี่ หกสิบแปดยี่สิบยี่สิบพอดีฝั่งนี้พอดีนะยี่สิบ
นะครับนับฝั่งนี้ยี่สิบหรือเปล่าครับผม
ว่าไงว่าไง ใจเย็นฮะใจเย็น
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
แล้วระวังตีนแตกระวังตีนแตกด้วย ปล่อยเชือกก่อนนิดนึง ปล่อยเชือกก่อน ฟังครับปล่อยเชือกมานิดนึง
ครับปล่อยเชือก
ปล่อยเชือกมาก่อน
อ่า อ่าฝั่งปั๊บดึงไปทางนู้นนิดนึงครับปั๊บดึงไปทางนู้นนิดนึงครับ ใจเย็นครับอย่าเพิ่งดึงนะครับอย่าเพิ่งดึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปล่อยมาก่อน
ปล่อยมาก่อน
ปล่อยมาก่อน เดี๋ยวโอ้ย ฟังครับเดี๋ยวปล่อยมาก่อนโอ้ย เดี๋ยวอีกปล่อยมาอีกปล่อยมาอีกปล่อยมาอีกปล่อยปล่อยอีกนิดนึงครับครับปล่อยมา
ครับครับปล่อยมาครับปล่อยมาครับผมครับปล่อย
ครับ สี่หกแปดสิบสอง สี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสามพอดี
อ่าโอเค อ่า โอเค เอา หนึ่ง สองสาม เป็นฝั่งชนะไปนะครับฝั่งชนะไป
มันเยอะจังเลยฝั่งนี้เนี่ยใช่ไหมเนี่ย เชียร์จริงไหมเนี่ย โอ้
อ่าทั้งหมดสามรอบนะครับพอดีสองในสามเท่านั้น
สองสี่หก แปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบสองยี่สิบสี่ฝั่งนี้ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าคน ฝั่งนี้ยี่สิบห้าคนออกสาม
สองในสามนะครับ
เอาฝั่งนี้เกินออกสามไป
สองในสามทีมที่
ฝั่งนี้ฝั่งนี้สิบคน
ทีมชนะเท่านั้นที่จะได้รางวัลนะ
สองสี่ สองสี่หกแปดสิบ
ทีมชนะจะได้รางวัลห้าพันบาทครับผม
สี่หกสิบแปดยี่สิบ
ทีมแพ้ไม่ได้นะเข้าใจตรงกันครับ
ห้าพันบาทรออยู่นะครับ พร้อมนะครับกรรมการเช็ค
หนึ่ง กองเชียร์กองเชียร์นะฮะห้าม
เดี๋ยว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 
ยี่สิบสามสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสาม
อ่าโอเค ฝั่งโน้นฝั่งโน้น ฝั่งแรกครับฝั่งนี้หน่อยพร้อมนะครับโอเคครับผมพร้อมใช่ไหมครับผมถ้าพร้อมแล้ว หนึ่งสองสามไป สองในสามนะครับ เอาตีตื้นเข้ามาแล้วนะครับตีตื้นโอ้เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยไปแล้วนะครับเรียบร้อยไปแล้วนะครับ
แข็งแรงจริงๆฝั่งนี้
ไปอีกแล้วครับห้าพันบาทนะครับ โอเคครับผมอ่าทีมต่อไปนะครับ ทีมกีสเลฟมีทั้งหมดสิบสามคนนะครับขอฝั่งละสิบสามคนระหว่างกีสเลฟกับรหัสครับผมไอ้น้องเข้ามาเลย
ไป เออ
โอเคเข้ามาสองฝั่งแล้วนะครับกรรมการเหยียบเส้นนะครับผมระวังเครื่องติดปลายทาง พร้อมนะครับพร้อมแล้วหนึ่ง สองสาม สองในสามสองในสาม
ทหารสู้สู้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 
เสียงเชียร์นะครับเสียงเชียร์นะครับผม เชียร์ครับเสียงเชียร์
สู้สู้ทหารสู้สู้
ตอนนี้ไม่ได้กินเอา ไปแล้วครับไปแล้วครับ เอากินสเลฟอย่ายอมแพ้ครับกินสเลฟครับ โอ้ตีตื้นมาเลย กินสเลฟยอมไม่ได้ครับกินสเลฟยอมไม่ได้ ไม่ได้ครับกินสเลฟยอมไม่ได้ครับไม่เป็นไรครับยาแก้ปวดเข่านี่ โอ้เรียบร้อยไปแล้วครับ อ่ารอบที่หนึ่งผ่านไปรอบที่หนึ่งผ่านไป
แต่เห็นตัวข้างตัวเด้อ
รอบถัดไปรอบถัดไป เหมือนว่าวันนี้ผมจะต้องแจกยาแก้ปวดเคล็ดขัดยอกเยอะเลยนะครับ
เอานักกีฬาพักก่อนหายใจก่อน
เนี่ยไม่รู้ว่าหายใจทางไหนกัน
ไม่รู้ว่าหายใจทางไหนกันขาดคนหนึ่ง สองสี่หกแปดสิบ เราขาดคนหนึ่งขาดคนหนึ่งฝั่งนี้ขาดคนหนึ่งเด็ด
อ่าครบเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขาดคนหนึ่งขาดคนหนึ่งเด็ดเด็ดเด็ดทำไม
ฝั่งทางกีสเลนพร้อมแล้วนะครับพร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
โอเค
อ้าวลูกพี่ใหญ่ผมเคล็ดขัดยอกเกาขึ้นแล้วเหรอ ทำไม่แพ้
เอา นับ นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
นับสอง
สองสามครับ เอาเอา เอา รหัสยอมไม่ได้ครับรหัสยอมไม่ได้ เอาเอาเอา เรียบร้อยครับยังครับยังยอมยอมไม่ได้นะครับผมเอาเอาเอาแล้วไงเอาแล้วเอา เรียบร้อยครับ กีสเล็บนะครับกีสเล็บชนะครับผมกีสเล็บชนะครับผม
ตอนนั้นสิบสามตอนนี้สิบห้าก็ยังไม่สละเขาอยู่เว้ย
เรียบร้อยครับ
เออแต่ในตูนสามมือเลย
เรียบร้อยนะครับ
พี่การพี่การ
งานนี้ครับยาหอมยาดมยาอมยาหมองต้องมีแล้วนะครับ
เรียกรถตู้เฉยเลย
เย็นนี้นะครับรับยาแก้อักเสบไขข้อได้ที่ล็อบบี้รางวัลที่สาม สองพันบาทตามลำดับนะครับผม ทีมไหนพร้อมยกมือขึ้นครับผม เดี๋ยวขอกองเชียร์นะครับกองเชียร์พร้อมไหม
One, two,
three ไปไป
ไปไปไป ไป
นะครับคนที่หนึ่งถอดเท่านั้นนะครับคนที่หนึ่งถอดเท่านั้นนะครับ ไปแล้วครับทีมที่หนึ่งไปแล้ว ถอดให้ได้นะครับกรรมการดูครับกติกาครับผม ความพร้อมเพรียงนะครับ
นับแล้วนับแล้ว เอาเสื้อลงไปแล้ว ไป ไป ไปจะเสร็จแล้วยกมือเสร็จแล้วยกมือ ไป ไป เสร็จแล้วยกมือ เสร็จแล้วยกมือเสร็จแล้วย ยกมือ
แถวกลางนะครับที่หนึ่งที่สองเราได้มาแล้วนะครับเราได้ทีมที่หนึ่งที่สองมาแล้วนะครับ เป็นเกมที่รวดเร็วมากนะครับไม่ถึงสองนาที
เมื่อกี้เป็นการซ้อมหรือเปล่า
นะครับ
เมื่อกี้เป็นการซ้อมหรือเปล่า
น่าจะใช่ครับ อ่าเมื่อกี้แค่ซ้อมนะครับแค่ซ้อม แค่ซ้อมเพื่อให้รู้ว่าจะต้องทำยังไงนะครับ ทีนี้รู้แล้วใช่ไหมครับว่าต้องทำยังไง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เสื้อ
อ่าทีนี้รู้แล้วเนาะว่าต้องทำยังไง ซ้อมครับเมื่อกี้ซ้อมครับ
ซ้อม เมื่อกี้ซ้อมครับ
นะครับเมื่อกี้ซ้อมเอาใหม่ครับทีนี้ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมครับว่าต้องทำยังไง
ตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อย เดี๋ยวไปเราขึ้นเราขึ้นรางวัลให้ขึ้นรางวัล
อ่า อ้าวมีการขึ้นรางวัลด้วย มีการเพิ่มรางวัลด้วย
รางวัลรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งหกพันบาท
รางวัลหนึ่งหกพันบาทนะครับเสียงปรบมือ
รางวัลที่สองสี่พันบาท
รางวัลที่สองสี่พันบาทตบมือครับ
รางวัลที่สามแล้วแต่จะให้
ว้า รางวัลที่สามนี่ไปแย่งเอากันเองนะครับ
อ้าวอันนี้เอาจริงนะ
ไม่เขาใส่กันไม่ได้
ตอนนี้รู้วิธีการแล้ว
ตอนนี้ทุกคนรู้วิธีการแล้วนะครับว่าจะต้องทำยังไงเอาตั้งแถวครับผมตั้งแถวหนึ่งช่วงแขนครับผม เมื่อกี้แค่สิบห้าคนตอนนี้เหลือจะเกินไปยี่สิบแล้ว นะครับ เอาโอเคครับผมคนละหนึ่งช่วงแขนนะครับหัวแถวเป็นคนถอดคนเดียวเท่านั้นนะครับ
เช็คกรรมการเช็คหน่อยคนก็เท่าก็เท่ากัน
ใครเอาคนที่ว่องไวสุดนะครับจะได้เปรียบนะครับ เอาคนที่ว่องไวจะได้เปรียบนะครับผม ความสามัคคีเป็นหลักนะครับความสามัคคีเป็นหลักนะครับ
เช็คเช็คคนด้วยว่าต้องเท่ากันครับ
อย่าเร่งอย่ารีบนะครับความแม่นยำเป็นหลักนะครับ ขอเสียงกองเชียร์ด้วยครับผมขอเสียงกองเชียร์ให้ทีมนักแข่ง พร้อมหรือยังครับผมจับมือนะครับจับมือคู่แรกจับมือครับคู่แรกเอาทีม A ทีม A คนหอดอยู่ไหนครับทีม A
เดี๋ยวเกมต่อไปจะเป็นเกมถอดกางเกงในเลยนะ
โอ้หนักเลยนะครับ หกพันแล้วนะครับทีมหนึ่งทีมที่หนึ่งได้หกพันแล้วนะครับ
รางวัลที่หนึ่งหกพันรางวัลที่สองสี่พัน
นะครับรางวัลที่หนึ่งหกพันบาทนะครับ เดี๋ยวขอขอพร้อมยังครับอันนี้เข้าใจกติกาเนาะ โอเคนะเอาทุกคนเตรียมตัวครับผมเตรียมตัวครับเตรียมตัวพร้อมนะครับเอายัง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  นะ เอามามามาถอยตรงเส้นนะครับถอยตรงเส้นครับ จับกรรมการดูนะครับจับฟาวนะครับผม ขยับให้ได้หนึ่งช่วงแขนนะครับ ทีมเอแขนขาดหนึ่งคนครับขาดหนึ่งคนครับ ขอดนตรีแบบเร้าใจเพื่อความมันหน่อยครับผม พร้อมหรือยังครับผมขอสัญญาณนะครับ พร้อมครับเอาพร้อมแล้ว หนึ่งสองสามไป โอเคไปแล้วครับทีมนี้ทีมนี้เอาไป ไม่ต้องเรีบครับไม่ต้องรีบครับกรรมการมือจับฟาวนะครับกรรมการครับผมอ้าวทีมบีไปแล้วครับทีมบีไปแล้ว ใส่ให้ถูกต้องด้วยนะครับใส่ให้ถูกต้องด้วยนะครับ ไปแล้วครับผมกรรมการคอยดูด้วยนะครับว่าทีมไหนนะครับ ไปแล้วครับผมไปแล้ว หกพันบาทจะเป็นของใคร หกพันบาทจะเป็นของใคร หกพันบาทเป็นของทีมบีครับผม อ่า สี่พันบาทเป็นของทีมซีครับผม โอ้โหน่าเสียดายมากเลยนะครับสำหรับโรงเรียนนะครับผม เนี่ยครับความพร้อมเพรียงนะครับความพร้อมเพรียงนะครับแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีนะครับทำงานเป็นทีมย่อมดีกว่าเสมอนะครับ อ่า โอเคครับผมรับไปนะครับ หกพัน บาทนับเกินไม่ว่านับขาดเราเอาเรื่องนะครับขอเสียงปรบมือนะครับ หกพัน บาทนะครับผม อ่าทีมซีครับผมส่งคะแนนมารับนะครับผมรางวัล นะครับทีมซี
วันนี้รับมันจะถึงลูกน้องไหมเนี่ย
น่าจะไม่น่าจะถึงครับผมว่าหมดร้านแถวนี้แหละนะครับ สี่พัน บาทรับไปนะครับผม โอเคครับอ่าทีมสุดท้ายทีมซีนะครับแล้วแต่จะให้บางอัน นะครับอาจจะเต็มอุ้งมือก็ได้ใครจะไปรู้ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้า หกหกพันบาทเป็นทีมแพ้โอ้โหทีมกันได้เลยนะครับทีมแพ้ได้หกพันบาท โอเคครับขอเสียงขอบคุณคุณประจงนะครับผม ก็กีฬาตัวนี้นะครับเป็นกีฬาเสริมความสามัคคีนะครับมันจะบ่งบอกถึงความพร้อมเพรียงนะครับถ้าทำงานกันเป็นทีมนะครับมันจะไปได้อย่างราบรื่น นะครับแพ้ได้หกพันเหมือนอะไรบางอย่างแถวๆบ้านเราแพ้แต่ได้ไป พูด
ทุกทำงานนี้ครับทำแบบวิดีโอ อยากจะแสดงไปอยากตั้งตั้งแต่ตั้ง สิยกให้น้อง ผมชอบหัวใจของอายแบบนี้ ก็จากว่าบุญที่มี สิหนุนสายได้สักใด
ไปยกนะครับ เอ๊ะ เอาไอ้เปล่าไปแล้วไหมเหรอ ไปยกนะ อะไรครับ
ชัชวานครับ
ชัชวานชัชวาน
นี่ครับ สี่สิบแปด
โอเค เอาเบียร์มาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมด
แก้วไว้ที่ ทางมาเร็วทางมาเร็ว ทางเร็ว ทางนิดนึงทางนิดนึง จางก็นี่หน่อย